สวัสดีครับน้องเอกครับผม
ไกลเกินครับพี่ สวัสดีครับพี่พีแล้วก็สวัสดี FC ทางบ้านนะครับพี่พี
วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่หลังเต็นท์ PP Auto Car ครับผมเป็นศูนย์รถยนต์มือสองรถบ้านรถเดิมรถคัดเกรด AA พี่พีชนหนักจมน้ำไม่เอาเลย
สภาพดีนะ ปอมแปมไม่เอา
ของแฝงไม่เอาพลาสติกไม่เอาครับผม
ตีลังกาไงเก่งก็ไม่เอาโอ้โหสุดยอดเลยสถานที่ตั้งเราอยู่ไหนครับ
ครับผม อยู่ตรงถนนเลียบทางด่วนโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีพี่พีหรือตรงพระราม2ใกล้ๆนี่เอง
วันนี้มีอะไรมาอวดกัน
เป็น Chevrolet Captiva ครับพี่พีปี 2012
คันนี้สวยมากนะ
ต้องครับพี่
มือเดียว
ป้ายแดงครับผม
แล้วก็ไม่แค่แสนโลเศษเองนะพี่จะบอกให้แล้วตัวนี้เป็นขับ4
ก็
4x4 ด้วย
ผมมันๆนะ
ไม่ใช่ 4x4 แล้วก็16นะก็คือขับเคลื่อน4ล้อเป็น 4 wheel drive นะครับ
โอ้โห
มาดูพร้อมกันน้องเอ็กซ์วันนี้เรามี เชฟโรเลตนะครับ ออปต้านะครับคันนี้ต้องรีบเลยนะครับบอกเพื่อนๆก่อนเลยว่า มาถึงเนี่ยเอาจริงนะยังไม่ได้ล้างเลยนะครับมาจากโชว์รูมปุ๊บเนี่ยถึงปุ๊บเนี่ยก็เอามาอวดกันเลยมาดูกันเลยดีกว่านะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับผม เชฟโรเลตนะครับเนี่ยสวยๆเลยนะครับผม Captiva ยางบอกเลยโยโกฮาม่า
ไม่ยากนะ
สวยๆเลยนะครับปี22ยังใหม่อยู่เลยนะครับ แล้วก็มือเปิดประตูเนี่ยเป็นโครเมียมด้วยนะครับตัวนี้เป็น LTZ นะครับแล้วก็กระจกหูกระจกมีไฟด้วยเห็นไหม นะครับคิ้วโครเมียมต่างๆนานาเนี่ยยังสวยกันหมดเลยนะครับที่จับบนหลังคาก็ยังเรียบร้อยอยู่คันนี้บอกเลยว่าเป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับแล้วก็ไมล์160,000เศษสวยมากๆไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำไม่เคยทำสีด้วยซ้ำไปนะครับ รถสวยมากๆเลยคันนี้ออกมาจากโชว์รูมเลยนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนี่ครับผม Chevrolet LTZ นะครับคันนี้บอกเลยว่าตัวท็อปอย่างมากๆเลยนะครับแล้วก็เป็นที่เปิดโครเมียมด้วยนะครับไมล์แสนโลเศษสวยอ่ะจริงๆ โอ้โห
สักอะไรใจครับผม
บอกเลย200,000 กว่าบาท FC กุญแจแท้2ดอกด้วยชวบภายในก็ส่งเข้าประกอบด้วยนะฮะ
ปลากรอบครับผมถ้าปลากรอบก็จะแข็งนะ
ครับผม เดี๋ยวขอฟังเสียงหน่อย เล่นเองงงเองครับเล่นมุก นะครับริ้วรอยเนี่ยมีบ้างนะครับตามจริงนะครับสวิตช์กระจกยังใช้ได้แผงประตู Kevlar ยังสวยอยู่นะครับแล้วก็เบาะหนังนะครับตัวท็อปนะครับก็ยังสวยสะอาดอยู่นะครับ เชีย เบาะหนังก็ยังสวยสะอาดอยู่น้องเอ็กซ์
ต้องครับ
พวงมาลัยเป็น multifunction แล้ว
ท่านครับ
เป็นฟังก์ชันครับผมแผ่นดินไม่ค่อยดีวันนี้นี่ครับผม Cruise Control นะครับแล้วก็มีการปรับที่พวงมาลัยด้วยนะครับแล้วก็กระจกปรับข้างไฟฟ้าด้วยนะครับนี่ฮะไมล์ 163,000 โลเศษเลยนะครับผม สวยๆกันเลยทีเดียวนะครับผม ABS นะครับแล้วก็เป็น Airbag
ครับพี่พี
คู่ด้วยเห็นไหมจ๊ะ
ก็
Kevlar ก็ยังสวยๆอยู่เห็นไหมชวบ
ว้าว
นะครับหน้าจอ front นี่ก็ยังใช้ได้นะครับแล้วก็เป็นดิจิตอลนะครับ
ครับ
แล้วก็ front ตรงนี้ก็ยังเป็นดิจิตอลเหมือนกันสวยๆเลยนะครับเรือนไมล์โอเคนะครับ หัวเกียร์นี่โอเคเลยครับผม มาดูฝั่งนี้กัน แผงประตูข้างก็ค่อนข้างเรียบร้อยนะ น้องเอ็กซ์ดูสิ
ครับพี่พี
สวยสะอาดมากๆเลยนะครับ Kevlar สวยๆคันนี้บอกเลยว่าไม่แพงนะครับ FC ต้องรีบแล้วนะครับเนี่ยอาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะครับรถมาใหม่เอี่ยมๆสดๆเลยนะครับนี่ถ้าเป็นปลาที่ขึ้นจากกระชังเลยนะยังไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเลยนะครับยังไม่ทันจะล้างเลยนะฮะเอามาให้ดูกันก่อนนะครับเผื่อ FC ท่านใดกำลังหารุ่นนี้อยู่นะครับ พนักแขน วางแก้วน้ำได้ยังสวยงามอยู่เลยนะครับผม
ครับพี่
มาดูท้ายกันดีกว่า น้องเอ็กซ์เปิดให้พี่ดูหน่อยสิ โอ้โหนี่ยังใช้งานได้อยู่ปล่อยมือได้โช้คอัพยังใช้ได้อยู่นะครับ
ครับดีอยู่
รถเดิมจริงๆนะครับทุกกระเบียดเลยนะครับผมนะครับแผงหลังก็ถือว่ายังสวยสะอาดอยู่น้องเอ็กซ์ดูซะก่อนนี่ มีแอร์หลังด้วยนะจ๊ะบอกให้นะครับที่วางแก้วน้ำได้เบาะ2ตัวนี่คือพับได้นะ ชวบ
โอ้โห
โอ้โห
ตายแล้ว
วางข้าววางของได้เลยนะจะขนของก็ได้เอาผ้านวมปูนะครับให้ลูกให้หลานนั่งกันยาวๆเลยเที่ยวต่างจังหวัดหรือว่าจะขนของนี่ก็ถือว่าเยอะมากนะ
ต้องครับ กว้างมากครับ
นี่ทำมันเล่นไปนี่กว้างมากนะน้องเอ็กซ์
ครับ
โอ้โหแล้วราคานี้ 200,000 กว่าบาทดีเซล 4 wheel drive ตายแล้ว
กว้าง
Auto ดีเซล
เอาอะไร
โช้คอัพยังใช้งานได้ดีอยู่เลยนะ
ต้องครับพี่ ผมปล่อยมือได้เลย
ใบไม้จริงๆสุดยอดจริงๆ
ทำไมอะพี่
เอาไปไหนขออีกทีจับมือหน่อยไปพบกันยาว
โอเคไปได้
นี่ฮะคาหน้านะครับบอกว่าเดิมทุกกระเบียดเลยเห็นไหมฮะ
เพื่อนๆดูซะก่อน
เดิมจริงๆนะครับฝากระโปรงด้วยนะว่า เดิมทุกจุด โอ้โหสวยจริงๆเลยนะจ้าจะบอกให้ Auto ดีเซล ห้องเครื่องสวยๆเทอร์โบด้วยนะครับผมตัวนี้ LTZ บอกเลยว่าเป็นตัวท็อปนะครับผม
ครับ
มาแล้วครับผมเชฟโรเลตนะครับผม Captiva นะครับปี 2012 Auto ดีเซล 4x4 ท็อปสุด LTZ ABS Airbag คู่ยางใหม่ปี 22 โอ้โหน้องเอ็กซ์จ๋า
ครับพี่พี จัดหนักจัดเต็ม
เท่าไหร่ดีคันนี้
288,000 บาทพอครับผม ถูกต้อง
288 เลขสวยเลขสวยแล้วครับผมออกรถ
ออกรถ 1,000 บาทไม่มีเก็บเพิ่มไม่แรงซิ่งครับผมมาจบหน้าร้านได้เลยออกรถ
สุดยอดนะ
ถูกต้อง
ออกรถ 1,000 บาทนะครับ
ใช่แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ผมหน้าเพจ Facebook แล้วก็ YouTube ชื่อเดียวกันเลย PP Auto Car 2 Channel ครับพี่
ไม่มีกดตะไคร้กดแล้วล่ะนะ
กดตะไคร้นี้ผมกดกระดิ่งจริงๆ โอเคครับ
<laughs> โอเคเดี๋ยว EP หน้าเจอกันขอบคุณมากสวัสดีครับ
จัดไปครับพี่